ค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราช่องพลาย บุญชู Elephant นะคะ น้องช้างก็เตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่ามีแม่แม่ เอฟ ซี เหมาหมดเลยค่ะวันนี้ น้องช้างก็จะได้ไปพักผ่อนค่ะ เจ้ายักษ์กินน้ำนะคะ แล้วก็จะกลับนะคะ เตรียมความเตรียมความพร้อมจะกลับแล้วนะคะ ให้น้องช้างได้กลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ วันนี้เพราะว่าแม่แม่ เอฟ ซี เหมาหมดนะคะ วันเกิดของคุณฟ้าวันนี้ก็มีแม่ดาดาเหมาของหมดเลยค่ะ วันนี้ ได้กินค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณวาริขอบคุณมากๆค่ะ ที่รักและก็เอ็นดูเจ้ายักษ์น้อยนะคะ ฮะ น้องช้างบางเชือกก็กลับแล้วนะคะ แต่ว่าน้องชูก็ยังอาบน้ำก่อนนะครับ กินน้ำ ขอเล่นกับลูกพี่ก่อนนะครับ ค่อยกลับนะครับ อื้อหือ สวัสดีค่ะ สวัสดี ยี่สิบเจ็ด ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้โห น้องชูเบาลูกเบา ขึ้นแล้ว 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 เด็กไม่ค่อยดื้อนะคะ เด็กไม่ค่อยดื้อ ชูยังไม่อยากกลับนะครับ ชู ชูอยากเล่นต่อนะคะ น้องชู ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเร็วกลับเร็วนะคะ ชู น้องชู ปะเด้อ ปะเด้อ ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่ดื้อนะครับ เสียงก่อนแล้ว ขอเสียง โอ้โห เสียงดังฟังชัดนะคะ โชว์กายกรรมให้ดูหน่อย แล้วแต่อารมณ์ค่ะคุณแม่ อ้าว จัดให้ครับ จัดให้เลยครับ จัดให้แล้ว คุณแม่คะ ดูเอานะคะ <laughs> โอ้โห น้องชูตกมาเจ็บนะลูก เอาแล้วครับ เอาแล้ว นี่นี่นี่ หาที่ขึ้นหาที่เล่นจนได้นะคะน้องชู เนี่ย เน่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 
อืมอืม
อืมอืม เด็กอ้วนเด็กอ้วน ค่ะคุณแม่
นี่คือดอกเฮ้ย
สามสอง
สอง
ค่ะ <laughs> ข้างหลังข้างหลัง ไม่อยากกลับครับไม่อยากกลับ ผมอยากเล่นกับลูกพี่ก่อนนะครับ
ขาหลังนี่ขาหลัง โอ้ที่มาเลยแก
หึ เฮอร์ครั้ง ทำไมเฮอร์ ไม่ก็เฮอร์
นี่ยังมันเหรอ
<laughs> ค่ะครบห้าปีนะคะพรุ่งนี้
ก็เผ็ดว่ะ มันกินเผ็ดไอ้นี่
<laughs>
มันเผ็ด นะว่าลูกกินเผ็ดไอ้นี่
โอ้ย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 ท่าไหนดีเนาะ <laughs> จะขึ้นหรือว่าจะลงเนาะ เอาแล้วเอาแล้ว จะกลับบ้านไหมนี่จะกลับไหม หึ จะกลับไหม กิจกรรมเขาเลิกแล้วนะนี่ ยังไม่อยากกลับครับ
ครับนี่ครับ
นี่ค่ะ พรุ่งนี้
เรียกอีกที
อุ้ย ลุกขึ้นก่อนแล้วแล้ว
เผ็ดมาแล้ว
เออกำลังเล่นเลยนะคะกำลังเล่นเลย
ไปถึงฟางกันแล้วพักวัน เดี๋ยว
ครับ
อ่าประตูแล้ว
อืม
ลุก ไม่ได้จัดใหญ่
เอาขึ้นรั้วอีกแล้วขึ้นรั้วอีก
คุณครับ
ขึ้นรั้วอีกเลยแล้ว เอาแล้วเอาแล้วไม่อยากกลับจริงๆเลยค่ะนี่เอาเอาเอา เอา เอาเจ้ายักษ์เอา
ถึงสองเดือนเลยใส่ไม่ได้นะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ คนอื่นเขากลับหมดแล้วครับน้องชู โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย เอาแล้วเอาแล้ว อืออืออือ อุ้ยอุ้ย อึ่งค่ะเหมือนอึ่งอ่างยักษ์เลยค่ะ บอกมันตุงถัดคอเซน โอ้ยปากตีก้นไหมครับปากตีก้นไหมครับ <laughs> โอ้โห นี่แน่แน่แน่ เฮ้เนาะ <laughs> เห็นใครเดินผ่านไม่ได้เลย <laughs> ชูทักทายทุกคนนะคะน้องชู <laughs> ใช่ไหม ดื้อไหมครับ ดื้อไหมครับ ไม่ดื้อนะครับ ดื้อ ทักทายทุกคนนะคะที่ผ่านนะคะน้องชู ไม่เอาครับไม่เอา นะ เยอะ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  เยอะ ชูตะวันงานช้างกันกี่เหรอ ไม่ได้ไป ไม่ไปนะคะน้องชูไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าไม่คุ้นเคยเลยค่ะกลัวว่าน้องตื่นนะคะ
ที่นอนที่อะไรด้วยนี่มีรถมีอะไรด้วย
สวัสดีเจ็ดสิบเจ็ดท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องบุญชูนะคะ เอาแล้วค่ะ เอาแล้ว เล่นกายกรรมแล้วนะคะ โชว์แล้วค่ะ โชว์แล้ว อือหือ โอ้โห <laughs>
ดูดู
เอาแล้ว เอาแล้ว <chuckles> ชูครับ น้องชูทำอะไรครับ
พัก
ระวังตกนะลูก สุดยอดนะคะ สุดยอด ดูเอานะคะ แม่แม่ค่ะ <laughs> ยังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ กำลังถ่ายเด็กดื้อให้แม่แม่ดูก่อนนะคะ <chuckles> วันนี้ขอบคุณคุณฟ้านะคะ เติมคะแนนให้น้องชูวันนี้นะคะ ห้าร้อยคะแนนนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ไปเก็บมากินเนื้อย่างนะครับผม
อือฮึ ชูอยากกลับไหมครับ น้องชู โอ้โห ผูกไว้นี่แหละพ่อ <chuckles> ผูกไว้นี่แหละ ฝากไว้กับลูกพี่นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมารับนะครับ ก็เล่นดีเนาะ เอา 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 ไม่อยากกลับครับ ไม่อยากกลับเลย
มีไปกินแล้ว
เดิน นายลิงนู้นนะ โอ้โห โอ้ย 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 ระวังขานะครับ ระวังขานะครับ วันนี้ลูกพี่เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าลูกน้องนี่สุดยอดนะคะ ลูกน้องสุดยอดเลย ค่ะ <chuckles> หาแต่ที่ขึ้นเลยนะคะ น้องชู อยู่ไม่นิ่งนะคะ อยู่ไม่นิ่ง ชูไม่อยู่ดูคอนเสิร์ตตอนบ่ายเหรอ โอ้โห เอาอีกแล้ว ท่าไรเนาะตกลงมานี่เจ็บ เจ็บนะนี่ เอาตีลังกาอีกลูกเอา <laughs>
ตัวอ้วนไม่น่าจะขึ้นได้
เดี๋ยว ช้างหรือลิงคะ ใช่ค่ะ ช้างหรือลิงคะนี่ เห็นลูกพี่ไหมครับ ลูกพี่เขาเรียบร้อยนะครับ พี่บัววันนี้เขาเรียบร้อย แต่ว่าน้องชูนี้ โอ้โห กายกรรม ทุกท่าเลย ตีลังกาก็มีนะคะ กลับไหมครับ กลับไหมครับ เล่นพอหรือยังครับ
มีก็เรื่องเที่ยวบ้าง
เล่นพอหรือยังครับ
เออ
ไม่ได้ไปค่ะพ่อนั้นว่าไม่ไม่ไม่พาไปนะคะพ่อนั้น
ไปมันที่พักที่อะไรมันลำบากนะครับผม
เพราะว่าที่พักลำบากที่พักนะคะ ไหนจะที่ผูกช้างเองนะคะ เพราะว่าช้างเยอะนะคะ
ดูเรื่อยๆก่อนดูลูกพี่ก่อน
ลูกพี่ก็ไปแล้ว
ทีมวิ่งไหม
ลูกพี่ ลูกพี่จะพาลูกน้องวิ่งไหมคะ
ทีมวิ่งไหม
ลูกพี่ครับ ดูท่าทางลูกพี่ ลูกพี่จะพาวิ่งไหม ถ้าลูกพี่วิ่งนี่ก็ลูกน้องก็วิ่งหมดนะคะ
ตรงนี้จะพา ที่เดียวไปใส่บาตร ถามที่อยู่ก่อน
ไปสนิงเลยต้อง
อยากโอ้โห
ขอบคุณอย่าพาที่ ขอบคุณที่พ่อ อืม เดี๋ยวอย่าฟังนะ
เรื่องมันมันดี
ค่ะ
มันเราจะได้ตามเรา
ตกนะ อืม เล่นเหนื่อยแล้ว สุดยอดกายกรรมนะคะสุดยอดกายกรรม <laughs> สวัสดีครับน้องบุญชูหนูจะไปงานช้างกับพี่บัวหรือเปล่าครับ ก็ยังไม่ ยังไม่ได้สรุปนะคะยังไม่ได้สรุปว่าจะไปหรือไม่ไปนะคะแต่ว่า ไม่ไปก็เยอะนะคะเพราะว่ามันมีที่ผูกนะคะต้องมีที่พักของควานด้วยนะคะไปเป็นอาทิตย์นะคะ ไปเป็นอาทิตย์นี้จะมีที่อยู่ไหมเนาะ ฮะ
ที่กันพันเกียร์ไปคุมกันไป
ใคร
บัวเนี่ย
<laughs> กลับก่อนนะคะ พาน้องชูไปพักก่อนแล้ว เดี๋ยวต้องดู ใกล้ๆวันก่อนนะคะ ถ้ายังไงก็บางทีก็จะพาน้องไปนะคะ โอ้โห สนุกมากเลยครับ มาบ้านลูกพี่นี่สนุกมากๆเลยครับผมชอบจังเลยได้เล่นปีนรั้วด้วย
มีเรียนก็ไปสร้างที่บ้านนะครับผมที่เล่น
อุ้ย เจ๊ เจมีมาอาบน้ำนะคะ
มาแล้ว
เล่นกับน้องชูไหมเจ๊ โอ้โห แดดจัดมากเลยนะคะตอนนี้ ขณะนี้
จากบ้านเจ้าของไว้นี่ เนี่ย เนี่ย ที่จะเกยทั้งนี้จะไปที่จะเกย
กินหมดนะคะต้นตะไคร้น้องชูก็กินนะคะ
เรียนไม่ยากเลย
เลี้ยงไม่ยากเลย กินได้หมดเลยแม้แต่ว่าต้นตะไคร้ชูก็จะกินนะคะ ชูครับร้อนแล้วลูกเร็วเร็ว โอ้โห แดดร้อนสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องบุญชูนะคะ ถึงที่พักแล้วครับ โอ้โหร้อนสุดๆเลยค่ะ
กินน้ำก่อน
อากาศร้อนๆเดี๋ยวมาเดินน้ำนะคะ เล่นน้ำเล่นน้ำ โอ้โห
รับไปก่อน
ถอยก่อนลูกถอย
เออ
ถอยครับถอยครับ
มา แน่แน่ไปสั่งนอน เฮ้ย
ไม่อยากกลับครับมีเพื่อนเยอะ <laughs> ถ้าคะแนนพอก็จะ ทำรั้วเนาะพ่อ ทำรั้วเป็นขั้นตรงกลางนะคะให้น้องได้เล่นนะคะ เหมือนกับว่าซุ้มเขียว พรุ่งนี้ก็จะไปถ่ายให้แม่ๆดูอีกนะคะเพราะว่าช่างเขาว่างวันนี้พรุ่งนี้นะคะ
เอา
ค่ะ ถอยกันลูกถอย
ฮะ เอา
มานอน
เออ นอนหนาว
ค่ะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ
มา
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องบุญชูนะคะ
ไปจอจอ
น้องก็ยัง ขายผลไม้อยู่นะคะ ถ้าแม่ๆท่านไหนอยากจะเติมคะแนนให้น้องก็ สามารถเข้ามาเติมคะแนนให้น้องได้นะคะ จะขายผลไม้ออนไลน์ทุกวันทุกวันนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ เพราะว่าน้องก็กำลังหาคะแนนสะสมคะแนนสร้างบ้านอยู่นะคะ โอ้โห แดดสุดยอดเลยเนาะ ร้อนมาก
นี่ป่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้วันเกิดน้องชูนะคะ ได้จัดนะคะ ให้น้องใส่บาตรนะคะ ให้น้องใส่บาตรทำบุญใส่บาตรเฉยๆนะคะ ขอบคุณครับ <laughs> ค่ะ ก็ยังอยู่นี่นะคะ ก็ สร้างบ้าน ก็จะเป็นอนาคตของน้องนะคะ ถ้าน้องได้กลับบ้านก็จะมีที่หลบแดดหลบฝนนะคะ แต่ว่าทำเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ไปอยู่นะคะ ก็ยังอยู่ ทำงานที่ซุ้มเขียวเหมือนเดิมค่ะ ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
ไม่ไปไหนนะครับ
ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่กับซุ้มเขียวอยู่กับลูกพี่ไปก่อนครับ
ครับเร็วมาด้วย
ครับก่อน
มาดีดี
เสียง <laughs> เล่นเพลินนะคะ เล่นเพลินไม่อยากกลับนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ หนึ่งไลค์ของท่านก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกคลิปนะคะ ก็ต้องขออนุญาตออกจากคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ให้เจ้ายักษ์ได้พักผ่อนก่อนนะคะ
ตอนเย็นเจอกัน
ตอนเย็นเจอกันนะคะ ไปเลี้ยงด้วยบอกกินเยอะ กินเลี้ยงวันเกิดของคุณฟ้านะ
ไป
อ๋อค่ะ ตอนเย็นก็จะไปที่ซุ้มเขียวนะคะ ไป
อวยพรวันเกิด
อวยพรวันเกิดให้กับคุณฟ้านะคะ เพราะว่าคุณฟ้าก็เกิดวันนี้นะคะ น้องชูพรุ่งนี้นะคะ น้องชู น้องชูก็เตรียมใส่บาตรนะคะพรุ่งนี้ทำบุญใส่บาตรนะคะ
มัน มันสบายมือตัวเอง เรื่องนี้ช่วยฉันเลย
เศร้าหรอ
อืม
ท่านเอาก็ เนาะ
Begitu. Bak ho, bak ho đó.
จองจะแกดองโอ้ยเลยตะบัน
เออ โอ้เจ็บจอสิ
ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นเกยกันใหม่นะคะ
อวยพรวันเกิดคุณฟ้านะครับผม
ไปอวยพรวันเกิดคุณฟ้าที่ซุ้มเขียวนะคะ ตอนเย็นกี่โมงพ่อ
ไม่รู้เลยตอนเย็นๆนี่แหละ ห้าหกโมงเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
มาพูดในทีเดียว